จอมอาคมมืด ล่าพระธุดงค์ วิชาบังฟันไส้ขาด เรื่องราวตำนานเรื่องนี้ ได้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนกับพระหนุ่มรูปหนึ่ง ในตอนนั้น พระหนุ่มได้ออกเดินทางธุดงค์เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆในการฝึกจิตสมาธิต่างๆและใฝ่หาความสงบ พระหนุ่มออกเดินทางตามป่าเขาลำเนาไพรไปทั่วทุกสารทิศ ซึ่งก็ได้พบปะกับชาวบ้านป่าเขาและพระธุดงค์ด้วยกันไม่ใช่น้อย การพบเจอเรื่องราวลี้ลับในป่าก็มีให้พบเห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่พระหนุ่ม ก็ไม่ได้หวาดกลัว เพราะยึดมั่นตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา แม้ไม่มีวิชาอาคมแต่ตัวท่านเองก็มีความดีและจิตใจที่มั่นคงคอยคุ้มครองอยู่เสมอมา ในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวนี้พระหนุ่มได้ออกเดินทางธุดงค์ไปยังประเทศลาวเพื่อหาประสบการณ์และได้พบเจอกับมิตรภาพที่ดีจากพระที่ประเทศลาว พวกท่านได้พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันด้านทางธรรม หลังจากที่ขอตัวลำลากลับประเทศไทยสิ่งที่พระลาวรู้สึกตกใจมากก็คือจุดหมายปลายทางในการเดินทางต่อไปของพระหนุ่มนั้นก็คือท่านต้องการที่จะธุดงค์เลียบไปทางประเทศกัมพูชาเพื่อกลับไปยังประเทศไทย พระลาวถึงกับห้ามปรามพระหนุ่มกันยกใหญ่เลย ไม่ให้ท่านเดินทางกลับไปในเส้นทางนั้นและอยากจะให้ท่านเดินทางกลับไปในเส้นทางเดิมจะเป็นการดีที่สุด เพราะพระลาวนั้นรู้ดีว่า พระหนุ่ม ไม่ได้เป็นผู้มีวิชาอาคมหรือมีของดีของขลังอะไรติดตัวเลย หากจะต้องเดินทางธุดงค์ผ่านป่าบริเวณที่มีพวกเล่นคุณไสยมนต์ดำอยู่เยอะ อาจจะเจออันตรายเข้าได้เพราะพวกที่เล่นคุณไสยมนต์ดำเหล่านั้น มีชุดความคิดที่ค่อนข้างแปลกประหลาดและน่ากลัว ก็คือพวกมัน จะชอบเล่นมนต์ดำหรือคุณไสยใส่พวกที่มีวิชาอาคมหรือบางครั้ง พวกมันก็ชอบที่จะลองของกับพระธุดงค์ เพื่อทดสอบความเข้มขลังในวิชาอาคมของตน ซึ่งเมื่อพระหนุ่มได้ฟังเรื่องราวดังกล่าวนี้ ก็ได้แต่ขอบอกขอบใจพระลาว และยืนยันที่จะเดินทางไปทางประเทศกัมพูชาอย่างเดิมเพราะท่านเองก็ยังยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาและคิดว่าท่านละแล้วในทุกๆสิ่งหากมันจะถึงที่ตายท่านเองก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้คงได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม หลังจากล่ำลากับพระลาวแล้ว พระหนุ่มก็ได้ออกเดินทางต่อไป ยังเขตประเทศกัมพูชา ซึ่งป่าของประเทศนี้ มันยังคงเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และรกไม้ที่หนาทึบ การเดินทางนั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากและล่าช้า จนช่วงเวลาล่วงเลยไปไกลจะค่ำ พระหนุ่ม จึงได้ตัดสินใจที่จะปักกลดพักผ่อนอยู่บริเวณรกไม้นั้น หลังจากทำกิจของสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงเย็นพระหนุ่ม ก็ได้นั่งฝึกสมาธิและจิตของท่าน เจริญภาวนาไปเรื่อยๆ จิตของท่าน กำลังจะเข้าสู่สมาธิเลยทีเดียว แต่ก็ดันมีเสียงเสียงหนึ่ง ดังตัดผ่าความมืด ทำลายความเงียบงันของพื้นป่ายามค่ำคืนแบบนี้ เสียงเหล่านี้มันคือเสียงสวดอะไรบางอย่างที่ดังแว่วมาตามสายลมที่หวีดหวิว ไอเสียงสวดนี้มันเป็นท่วงทำนองที่ต่อเนื่อง แต่ก็ฟังดูแล้ว มันช่างหลอนจิตซะเหลือเกิน เสียงสวดที่ดังขึ้นมาในช่วงเวลานี้ดูท่าว่ามันจะไม่ใช่เรื่องที่ปกติซะแล้ว ซึ่งไอเสียงสวดคาถานี้พระหนุ่มเองก็ยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำไป ว่ามันคือเสียงของอะไรหรือเสียงสวดภาษาอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าคนที่สวดนี้มันจะต้องการอะไรกันแน่ เสียงฝีเท้าของมันมาหยุดอยู่ในพุ่มไม้ ซึ่งก็ไม่ห่างจากกลดของพระหนุ่มมากนัก แต่แล้ว สิ่งที่เดินออกมาจากพุ่มไม้นั้น มันกลับสร้างความสับสนและงวยงงให้กับพระหนุ่มเป็นอย่างมากเพราะเงาตะคุ่มตะคุ่มที่เดินดุ่มออกมาจากพุ่มไม้นั้น ดูๆแล้ว มันก็เป็นร่างเงาของคนชัดๆเลย ยิ่งเข้ามาใกล้ในระยะประชิด ยิ่งทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า เจ้าของร่างเงาดำนี้ ก็คือชายหนุ่มผู้หนึ่งที่มีหน้าตาที่น่ากลัวและซีดเผือด อายุอานามของมัน คงไม่มากเท่าไหร่นัก น่าจะราวๆ30ได้ มัน เดินมาหยุดอยู่ที่ตรงหน้ากลด ชายหนุ่มแปลกหน้า ยืนจ้องมองเข้ามาหาพระหนุ่ม ด้วยสายตาที่จ้องเขม็ง ในมือของมันถือมีดมาด้วยและสะพายย่ามอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าภายในย่ามนั้นมันใส่อะไรเอาไว้บ้าง ชายหนุ่มแปลกหน้าจึงได้เอ่ยปากพูดคุยกับพระหนุ่ม ด้วยวาจาที่ดูสุภาพนุ่มนวลแต่เนื้อความในคำพูดของมันแต่ละถ้อยคำนั้น ต่างก็แฝงไปด้วยความโหดเหี้ยม ที่ไม่ว่าใครได้ฟัง ก็คงรู้สึกสะท้านไปทั้งตัว แน่นอน วันนั้น มันพูดออกมาเป็นภาษาไทย ต้องขออภัยที่ต้องเสียมารยาทนะครับท่าน พอดีว่ากระผมนี่กำลังอยากจะลองวิชาอาคมใหม่ๆอยู่ กระผม อยากจะให้ท่านนั้นมาลองวิชาอาคมใหม่ๆของกระผมหน่อยนะครับ แต่ว่า ไอ้วิชาอาคมของกระผมเนี่ย มันเนี่ย มีความร้ายแรงมาก กระผมก็เกรงว่าท่านจะรับไม่ไหวเอาได้นะครับ มันอาจจะทำให้ท่าน มรณภาพเอาได้ หากเป็นเช่นนั้นกระผม คงจะต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า ถ้าท่านไม่ขัดข้อง งั้นกระผมนี่ ก็ขอล่วงเกินเลยนะครับ พูดจบ มันก็เริ่มบริกรรมคาถาในทันที ซึ่งนี่มันก็คือบทสวดท่วงทำนองที่พระหนุ่มได้ยินมาแต่ในตอนแรก เสียงบทสวดนี้มันก็เล่นเอาพระหนุ่ม ปวดหัวจนหัวแทบจะระเบิด ราวกับว่ามีคนเอาค้อนหรือของแข็งๆมาทุบตีใส่หัวอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกเจ็บปวดนี้มันค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไอ้หนุ่มแปลกหน้าผู้ประสงค์ร้ายเห็นดังนั้นมันก็สวดไปยิ้มไป คล้ายกับว่ามันกำลังสะใจ เนื่องด้วยที่ว่าพระหนุ่มไม่ใช่พระที่มีวิชาอาคมก็ได้แต่นั่งตั้งสมาธิและจิตให้มั่น ระลึกถึงแต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ปล่อยวางทุกสิ่งรอบกาย และเมื่อท่านสู่สมาธิเพื่อต้านความเจ็บปวดนี้ได้ ไอ้หนุ่มจอมอาคมผู้นี้มันก็หยุดสวดมนต์และหัวเราะขึ้นเบาๆ ก่อนที่มัน จะพูดอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยวาจาที่สุภาพนอบน้อมเช่นเคย <laughs> โอ้ นี่ท่านก็พอจะมีดีพอจะต้านอาคมของกระผมได้อยู่บ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้น กระผมเนี่ย ก็คงจะต้องขอใช้อาคม ที่มันอาจจะรุนแรงขึ้นนะครับมันเนี่ย จะได้สมน้ำสมเนื้อ กับท่าน และเป็นการไม่ดูถูกท่านมากจนเกินไป หากท่าน ไม่มรณภาพ ด้วยอาคมนี้ของกระผมเองเนี่ย ก็คงจะกระจอกงอกง่อยมากจนเกินไปและกระผม ก็คงจะไม่ควรเป็นหมอผีแล้วล่ะครับเนี่ย ถ้างั้น กระผม จะขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ไอหมอนี่ มันทำฟอร์มพูดจาสุภาพ แต่จริงๆแล้วมันต่างแฝงไปด้วยความโหดเหี้ยมไว้ในทุกๆคำพูด ชายหนุ่มจอมอาคม ควักอวัยวะอะไรบางอย่างออกมา จากถุงย่ามดูๆแล้ว นั่น มันคงเป็นพวกเครื่องในตับไตไส้พุง ก่อนที่มัน จะเริ่มบริกรรมคาถา และใช้มีดในมือเริ่มตัดเฉือนที่อวัยวะเหล่านั้น อย่างไม่ปราณีปราศัย และเมื่อมัน เฉือนมีดลงไปหนึ่งครั้งพระหนุ่ม ก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่เสียดที่ท้องน้อยคล้ายกับท่าน กำลังโดนบิดไส้หรือโดนอะไรมาเชือดเฉือนแต่ละครั้ง ที่มันใช้มีดเฉือนลงไป ทุกครั้ง ก็เริ่มทวีความเจ็บปวดที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น จนในตอนนี้ พระหนุ่มเริ่มรู้สึกปวดท้องจนแทบขาดใจ ไอ้หมอนี่ มันใช้วิชาบ้าอะไรของมันกันแน่นะ มันช่างพิลึกพิสดารเกินกว่าจะกล่าว ไอ้หนุ่มจอมอาคม ได้แต่ยืนยิ้มกลิ่ม และได้พูดออกมา ว่าวิชาของมันนี้มันคือวิชาอะไร <laughs> วิชาอาคมที่กระผมใช้สู้กับท่านนี่ มันก็คือวิชา บังฟันไส้ขาด ที่กระผมนี่เพิ่งจะไปร่ำเรียนมานะครับ เป็นยังไงล่ะครับ พอจะสู้ไหวไหม ถ้าไม่ไหวแล้วก็ ผมก็ขอชีวิตของท่านเลยแล้วกันนะครับ พูดจบมันก็สวดบริกรรมคาถาต่อ และใช้มีดเชือดเฉือนลงไปบนเครื่องในนั้น พระหนุ่ม ได้แต่ตั้งสมาธิมั่นแม้จะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม และเมื่อพระหนุ่มเริ่มเข้าสู่สมาธิด้วยจิตตั้งมั่น ความเจ็บปวดที่มีอยู่ก่อน ก็ค่อยๆมาลายและทุเลาเบาบางลงไป เมื่อไอ้หนุ่มจอมอาคม เห็นว่าพระหนุ่ม นั่งสมาธิ และไม่ได้มีอาการเจ็บปวดแต่อย่างใด ตัวมันเองนั้น ก็ถึงกับหน้าซีดเผือด ด้วยความหวาดกลัว มัน ทิ้งอวัยวะที่อยู่ในมือลงไปกองที่พื้นพร้อมกับมีดในมืออีกข้าง มัน มีท่าทางหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดเลย พระหนุ่ม ได้เห็นพฤติกรรมของมัน ท่านก็ถึงกับงุนงงว่าอาการที่เปลี่ยนไปโดยกระทันหันของมันแบบนี้มันคืออะไร ไอ้ชายหนุ่มจอมอาคมผู้นี้ มันเป็นอะไรกันแน่ ถึงได้มีอาการกระวนกระวายคล้ายคลุ้มคลั่ง ราวกับคนจะเสียสติ มันมีท่าทางหวาดกลัวอยู่พักใหญ่ก่อนที่มัน จะวิ่งหนีเข้าป่าหายไป พระหนุ่ม ไม่ได้คิดที่จะตามมันไปหรือสนใจอะไรมากท่าน ได้แต่นั่งสมาธิและภาวนาจิตไปเรื่อยๆ จนมาถึงช่วงเวลาเช้า พระหนุ่ม จึงได้ออกเดินทางธุดงค์ต่อไป จนเริ่มเข้าเขตประเทศไทย ระหว่างทาง ท่าน ได้พบเจอเข้ากับชาวบ้าน ที่น่าจะมีความรู้เรื่องที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ ท่าน จึงได้ลองเล่าเรื่องที่ได้พบเจอ ให้กับชายชราผู้นั้นฟัง เพื่อสอบถามความคิดเห็น โยม โยมพอจะรู้จักวิชาคุณไสยประเภทที่พวกเล่นเอาเครื่องใน ตับไตไส้พุงออกมาเชือดเฉือนเพื่อทำร้ายเป้าหมายหรือเปล่าล่ะ พอดีว่าอาตมาไปเจอมาที่เขมร เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด มันปวดท้องบิดเหมือนไส้จะขาดเอาให้ได้นะโยม มันยิ่งเฉือนเท่าไหร่เนี่ยอาตมาก็เหมือนยิ่งปวดมากขึ้น ยังดีนะโยม ที่อาตมารวบรวมสติและสมาธิ จนคลายความเจ็บปวดลงมาได้ แล้วจู่ๆไอ้หมอนั่น มันก็วิ่งหายไป แหกปากเอะอะโวยวายไปเรื่อย อาตมาก็ยังงงอยู่ว่าเพราะอะไร ชายชราชาวบ้านผู้นั้นได้ฟัง ก็จึงได้อธิบายพระหนุ่มกลับมา จากที่ท่านเล่ามา วิชาอาคมของมันน่าจะเป็นอาคมสายมืด ที่เน้นเอาชีวิตผู้คนที่เป็นเป้าหมาย แต่วิชาเหล่านี้ มันก็มีข้อห้ามสำคัญอยู่ คือหากวิชานี้ มันไม่ส่งผลต่อเป้าหมายที่มันเล่นงาน วิชาทั้งหมด ก็จะย้อนกลับไปเล่นงานตัวมันเอง ไอ้หมอนี่ มันมีวิชาที่ร้ายกาจไว้ใช้ทำร้ายผู้คน แต่ตัวมันนั้น ก็คงจะไม่รู้วิธีถอนวิชา กระผมว่า ป่านนี้ มันก็คงจะนอนตายอยู่ในป่านั่นนะครับ เวรกรรมจริงๆ กระพระกาเจ้ามันก็ยังจะไม่ละเว้น แน่นอนว่าพระหนุ่ม ไม่ได้คิดที่จะโทษตัวเองหากไอ้หมอนั่นจะต้องตายไปจริงๆ เพราะนั่น ก็เป็นผลกรรมจากการกระทำของตัวมันเอง ท่าน ได้แต่อโหสิกรรมกับการกระทำและจิตมุ่งร้ายของมันที่มีต่อท่าน ก่อนที่ท่านจะเอ่ยปาก ล่ำลาชายชราผู้นั้น เพื่อเดินทางกลับวัด และนี่ ก็เป็นเหตุการณ์แปลกๆที่ท่านได้พบเจอมา และเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดในต่างแดน หรือประเทศเขมร นั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ